สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประโยคตัวอย่าง จากคำศัพท์ในสัปดาห์ที่ 20 นะคะ ก็คือ øvesetning uke 20 นะคะ สัปดาห์นี้คลิปนี้ก็จะมีแต่ประโยคล้วนๆนะคะ มีคำอ่านคำแปลให้นะคะ บางทีครูอาจจะมีคำแปลอยู่ตรงหน้าจอนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นประโยคที่ยาวก็จะเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าอยากเรียนรู้คำศัพท์ที่นำมาเขียนในประโยคในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อได้กลับไปทบทวนแล้วก็มาดูประโยคในคลิปนี้จะได้เข้าใจด้วยกันนะคะ มาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ Om vinteren må vi brøyte snø. Om vinteren må vi brøyte snø. เขาบอกว่า om vinteren นะคะ ช่วงหน้าหนาวในช่วงฤดูหนาวนะคะ เห็นไหมคะ om vinteren ก็คือในฤดูหนาว ทุกๆฤดูหนาวนะคะ ทุกๆฤดูหนาวเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเกรดหิมะ เห็นไหมคะ คำนี้ก็คือ brøyte snø บางคนอาจจะสงสัยทำไมไม่เติม r เป็น brøyter ก็เพราะว่าประโยคนี้มีคำว่า må นะคะ มีคำว่า må เพราะฉะนั้น เมื่อมีคำว่า må จะต้องใช้ verb ที่เป็น infinitive ก็คือไม่เติมอะไรทั้งสิ้นก็เป็น brøyte อันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะคะ เผื่อใครจะได้จำได้ในอนาคต ถ้าประโยคไหนที่มีคำว่า må ในประโยค คำ verb คำกริยาคำนั้นจะต้องเป็นช่อง infinitive ก็คือไม่เติม r ไม่เติมอะไรข้างหลังคำ verb นั้นทั้งสิ้นนะคะ Om vinteren må vi brøyte snø. Om vinteren må vi brøyte snø. Onkelen min kan reparere biler. Han er bilmekaniker. Onkelen min kan reparere biler. Han er bilmekaniker.
Onkelen min นะคะ ลุงของฉัน ลุงของฉัน หรือว่าเป็นอาก็ได้นะคะ Onkel Onkel เนี่ยก็คือเป็นน้องชายหรือพี่ชายของพ่อก็ได้นะคะ ขอให้เป็นเพศชายนะ Onkelen min Kan สามารถที่จะ reparere biler เขาเนี่ยสามารถที่จะซ่อมรถยนต์ได้เยอะมาก biler แปลว่ารถยนต์หลายๆคัน ประโยคนี้ kan นะคะ kan เมื่อมีคำว่า kan แปลว่าสามารถ คำกริยาก็จะเป็นเหมือน อยู่ เป็นในช่อง infinitive แต่ไม่มี o นะคะ ก็เป็น reparere ไม่มีตัว r เติมข้างหลังนะคะ Kan reparere biler เพราะว่าเขาคือ ช่างซ่อมรถ Bilmekaniker แปลว่าช่างซ่อมรถ ทบทวนนะคะ Onkelen min kan reparere biler. Han er bilmekaniker. Faren min har snekret ei fin dokkestue. Faren min har snekret ei fin dokkestue. อันนี้พ่อของฉันนะคะ พ่อของฉัน ได้ snekret ก็คือสร้างบ้านหรือว่าทำเกี่ยวกับไม้นะคะ ได้สร้าง บ้านตุ๊กตานะคะ dokkestue เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะคะ ก็คือบ้านที่เขาสร้างเป็นหลังเล็กๆ ตรงสนามหญ้าข้างบ้านอย่างเงี้ย เพื่ออะไรเพื่อให้เด็กๆ หรือว่าลูกๆได้ไปเล่นขายของไปเล่นนอกบ้าน ก็คือเหมือนบ้านหลังเล็กๆ หลังนึงเขาเรียกว่า dokkestue นะคะ Ei fin dokkestue ก็คือบ้านหลังเล็กๆ นั่นน่ะที่มันสวยๆ มากๆ นะคะ Faren min har snekret ei fin dokkestue. Du må huske å kneppe alle knappene på skjorta di. Du må huske å kneppe alle knappene på skjorta di. ยาวนะคะ ก็เขาบอกว่า du må huske ก็คือ เธอน่ะจะต้องจำหรือว่าเธอจะต้องจำไว้ หรือว่าจะต้องจำว่า å kneppe ปิดกระดุม เสื้อนะคะ Alle knappene ทุกๆเม็ด ทุกๆกระดุมกระดุมทุกๆเม็ด ในตรงไหนที่เสื้อ skjorte ก็คือเสื้อแขนยาวนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตของเธอ skjorta di นะ di แปลว่าของคุณนะ อันนี้ค่อนข้างเยอะก็ประมาณว่า มันยาวนะคะก็อย่าลืมปิดกระดุมเสื้อทุกเม็ดด้วยนะ อย่าลืมปิดกระดุมทุกเม็ดด้วยนะประมาณนี้นะคะ Du må huske å kneppe alle knappene på skjorta di. Om våren sår vi frø i jorda for å få blomster til å gro. Om våren sår vi frø i jorda for å få blomster til å gro. ประโยคนี้ค่อนข้างยาวมาก เดี๋ยวครูจะเขียนคำแปลไว้ตรงหน้าจอนะคะ เพราะว่ามันยาวมาก ค่อนข้างยาว Om sommeren ในฤดูใบไม้ผลินะคะ Om sommeren ทุกๆ หรือว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย så แปลว่าพวกเรานี่ก็จะหว่านเมล็ด พืชเมล็ดอะไรก็ตามนะคะ เมล็ดดอกไม้นะที่เนี้ย เมล็ดดอกไม้นะคะเมล็ด i jorda ก็คือ ลงใน พื้นดิน ลงในดิน เพื่อที่จะให้มัน เพื่อที่จะให้มีดอกไม้ หรือว่าให้ดอกไม้เนี่ย มันเจริญเติบโตนะ Å gro แปลว่าเจริญเติบโตนะคะ ศัพท์ <laughs> ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมี verb นะคะคำกริยาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในประโยคนี้เป็นประโยคที่ยาว แต่ก็เรียนรู้ไว้นะคะ มาทบทวนด้วยกันค่ะ Om våren sår vi frø i jorda for å få blomster til å gro. Du kan plante ut blomkål tidlig om våren. Du kan plante ut blomkål tidlig om våren.
เขาบอกว่า du kan plante ut แปลว่า คุณหรือว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะ ปลูก blomkål ก็คือกระหล่ำดอกนะคะ blomkål คือกระหล่ำดอก กระหล่ำดอก tidlig ก็คือ ช่วง ต้นนะคะช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ ประโยคนี้เหมือนมัน ไม่ make sense เนาะเหมือนเอ้า ปลูกตอนไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอแต่ที่นี่ค่อนข้างที่จะ เวลาที่จะปลูกอะไรเนี่ย เขาจะคำนึงถึงเรื่องอากาศนะคะเพราะว่า tidlig om våren หรือว่าช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ก็ยังจะมีหิมะอยู่อากาศก็ยังติดลบในช่วงกลางคืนอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะปลูกต้นไม้ดอกไม้ปลูกพืชอะไรข้างนอกบ้านเนี่ยจะถือว่าเสี่ยงกับการเสียหายเกิดขึ้นมากกว่าที่จะได้แต่blomkål กระหล่ำดอกนะคะสามารถปลูกได้ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิอันนี้ครูก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ทบทวนค่ะ Du kan plante ut blomkål tidlig om våren. Husk å vrenge buksa før du vasker den. Husk å vrenge buksa før du vasker den. เขาบอก husk ก็คืออย่าลืมนะคะอย่าลืมจำไว้นะ จำอะไร จำว่า å vrenge จำได้ไหมคะอันนี้ก็คือกลับด้านนะกลับด้านกางเกง ก่อนที่เธอจะ ซักมัน อย่าลืมกลับด้านกางเกงก่อนนะก่อนที่จะซักนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับกางเกงหรือว่าสี ของกางเกงนะคะ Husk å vrenge buksa før du vasker den. Jeg pleier å brette alle klærne mine fint før jeg legger dem i klesskapet. Jeg pleier å brette alle klærne mine fint før jeg legger dem i klesskapet.
ประโยคนี้ยาวเดี๋ยวครูจะ ขึ้นคำแปลไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ Jeg pleier เนี่ยฉัน คือ jeg pleier ก็คือฉันทำสิ่งนี้บ่อยๆ เราทำสิ่งนี้บ่อยๆ เราจะใช้คำว่า jeg pleier jeg pleier pleier นะคะ jeg pleier å brette นะคะ å brette ก็คือการพับนะคะ ฉันมักจะพับ เสื้อผ้าของฉันน่ะ ทุกๆตัว ให้สวยงามให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนที่ฉันจะ นำเข้า legge dem dem ก็คือเสื้อผ้านะคะนำพวกมันเนี่ยเข้าไปเก็บในตู้เสื้อผ้า klesskapet ก็คือตู้เสื้อผ้า ก็คือ ฉันเนี่ยมักจะพับเสื้อผ้าให้ดูเรียบร้อยสวยงามก่อนที่จะเข้าไปเก็บในตู้เสื้อผ้าก็แค่นั้นเองนะคะ Lillebroren min har nettopp lært seg å knytte skolissene sine. Lillebroren min har nettopp lært seg å knytte skolissene sine. Lillebroren min น้องชายของฉันเนี่ย น้องชายคนเล็กของฉันเนี่ย har nettopp nettopp ก็คือเพิ่งเมื่อกี้ใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ har lært แปลว่า ได้เรียนรู้ ด้วยตัวของเขาเอง ในเรื่องของการผูกอะไร ผูกอะไร skolissene sine ก็คือผูกเชือกรองเท้าให้ตัวเอง skolissene sine แปลว่า เชือกรองเท้าของเขาเองก็คือของ lillebroren นะคะ lillebror นะ ทบทวนด้วยกันค่ะ Lillebroren min har nettopp lært seg å knytte skolissene sine. Lillebroren min har nettopp lært seg å knytte skolissene sine. Jeg inviterer ofte venner med meg hjem etter skoletid. Jeg inviterer ofte venner med meg hjem etter skoletid. เดี๋ยวคำแปลจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ ก็ ฉันเนี่ยชวน เพื่อนๆเนี่ย กลับบ้านนะ med meg hjem ก็คือกลับบ้านกับฉันเนี่ยบ่อยมากหลังจาก เลิกเรียน etter ก็คือหลังจาก skoletid ก็คือ ช่วงเวลาเรียนนะคะ อันนี้ก็คือหลังเลิกเรียน ก็ช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ยฉันจะชวนเพื่อนฉันกลับบ้าน กับฉันบ่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ Jeg inviterer ofte venner med meg hjem etter skoletid. ประโยคสุดท้ายค่ะ Blomster visner dersom de ikke får vann. Blomster visner dersom de ikke får vann. เดี๋ยวคำแปลจะขึ้นให้หน้าจอนะคะ Blomster ก็คือดอกไม้เนี่ยเหี่ยวเฉา เพราะว่า พวกเขาเนี่ยพวกดอกไม้นี่นะคะไม่ได้รับน้ำก็คือดอกไม้มันเหี่ยวเพราะว่าไม่ได้น้ำนั่นเองก็คือไม่ได้รดน้ำมันก็เลยเหี่ยว คำว่า dersom นะคะในกรณีที่จำพวกที่นะคะอันนี้ก็ ดอกไม้เนี่ยมันเหี่ยวเพราะว่าเนื่องจาก พวกเขาอ่ะพวกดอกไม้เหล่านี้ไม่ได้น้ำเราไม่ได้รดน้ำให้เขาเขาก็เลยเหี่ยว Blomster visner dersom de ikke får vann. ค่ะหวังว่าคลิปนี้ก็ คงจะเป็นตัวอย่างประโยคที่ทำให้หลายๆคนได้มีความรู้เพิ่มขึ้นได้มีตัวอย่างที่จะ ใช้ภาษานอร์สนะคะ คำศัพท์เหล่านี้หรือว่าประโยคเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเปริกิตเต อีกแล้วเช่นเคยนะคะครูเขาก็เขียนประโยคนี้เพื่อให้ เราได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะครูก็จะเป็นคนสื่อกลางสื่อสารมาเขียนคำอ่านคำแปลให้เพื่อที่เราคนไทยก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะก็จะได้เห็นประโยคไปด้วยกันเผื่อว่า คลิปต่างๆที่ครูทำขึ้นมาจะได้ช่วยให้ทุกคนเรียนรู้ภาษานอร์สได้ง่ายขึ้น เรียนรู้ได้เข้าใจรวดเร็วขึ้นเพราะว่าครูมีความตั้งใจอย่างยิ่งว่าอยากให้คนไทยทุกคนเรียนรู้ได้ทันคนอื่นเรียนรู้ได้ด้วยความ สนุก จะได้ย่นระยะเวลาเดินทางในการเรียน ย่นระยะเวลาในการเรียนภาษา norsk ได้เร็วขึ้นได้เข้าใจมากขึ้น โอกาสที่จะได้ทำงาน โอกาสที่จะเดินก้าวต่อไปก็จะได้มี มากขึ้นนะคะ ก็จะได้เท่าเทียมคนอื่น หรือว่าก็จะได้รวดเร็ว มากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ ครูก็อยากให้ คนไทยที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ที่เรียนภาษา norsk หรือว่าคนไทยที่อยู่เมืองไทยที่เตรียมตัวที่เรียนภาษา norsk ไปกับครูก็อยากให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนให้ทุกๆคนเรียนภาษา norsk ได้ดีขึ้นนะคะ ดูแล้วมีข้อสงสัยมีข้อผิดพลาดประการใดก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ครูจะได้นำมาปรับปรุงในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ